การทดสอบ โมโตจีพี ก่อนเริ่มฤดูกาลในส่วนของ Sepang Test นักแข่งอดีตแชมป์โลกอย่าง Marc Marquez ดูเหมือนว่าจะยังไม่สามารถปรับตัวกับรถแข่งใหม่ของ Ducati ได้ดีเท่าสมควร ทำให้เรายังไม่เห็นผลงานการกดเวลาที่น่าสนใจจากเขาคนนี้ ซึ่งตัวนักแข่งผู้นี้ก็ทราบถึงปัญหาดังกล่าว Marc Marquez ถูกนักข่าวถามถึงปัญหาของตัวแข่ง จี พี ยี่สิบสาม เกี่ยวกับปัญหาในการเบรก ที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้าโค้งได้ดีเท่าที่ควร ซึ่งเขาก็ได้ตอบว่า นั่นเป็นความจริง วิธีการเบรกของรถ Ducati นั้นมีความแตกต่าง Marc Marquez กล่าว แต่ผมก็ไม่ได้แย่ไปกว่านักแข่งคนอื่นของ Ducati ในเรื่องของการเบรก ที่จริงผมทำได้ดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ แต่ต้องทำความเข้าใจเรื่องการยึดเกาะที่ล้อหลัง และใช้มันให้เป็นประโยชน์ จุดนี้เองที่เป็นความแตกต่างของรถแข่งคันใหม่และคันเก่าของเขา Honda นั้นเป็นรถที่เน้นความสามารถการยึดเกาะที่ล้อหน้า ซึ่งพัฒนาขึ้นมาตามสไตล์การขับขี่ของ Marc Marquez ตราบใดที่ล้อหน้ายังทำงานของมันได้ดี ตอนเบรกต่อให้มีปัญหาที่ล้อหลัง ความสามารถของนักแข่งก็จะช่วยให้ควบคุมอาการของรถได้ ต่างกันกับรถของ Ducati ที่พัฒนาโดยเน้นการยึดเกาะที่ล้อหลังมากกว่า Marc Marquez กล่าว มันมีความแตกต่างกันมากในวิธีการใช้ล้อหลัง เพราะผมก็ยังคงขี่รถ Ducati ในแบบที่ขี่รถ Honda ตอนแรกมันไม่เห็นผลอะไรในการทดสอบที่วาเลนเซียเทส แต่มันไม่ใช่กับที่นี่ ผมต้องทำลายนิสัยเดิมที่ใช้กับรถแข่งเดิมมา สิบเอ็ด ปี และเรื่องนี้มันยากมาก นี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของ Marc Marquez กับสื่อ